สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมวันนี้จะพา ทุกคนนะครับมาดูในส่วนของ Photoshop 2023 มีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Photoshop ใครที่ชื่นชอบในการตกแต่งภาพเนาะก็จะทราบดีว่า Photoshop ก็จะเป็น ซอฟต์แวร์อันดับต้นๆที่เราเลือกใช้งาน แต่ว่าข่าวดีสำหรับคนที่ ต้องการใช้ตัวที่เป็นตัวเต็มตัวอัปเดต หรือว่าตัว license นะครับผมตอนนี้มี ให้เช่าใช้เป็นรายเดือนนะ600 กว่าบาท add-on เรียบร้อยนะครับผมประมาณนั้นนะใครที่สนใจก็ ทิ้ง คำถามใต้คลิปวิดีโอมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปให้ดูนะครับ Photoshop 2023 นะครับ What's New มีอหย่างใหม่ๆ ให้เรา เรียนรู้บ้างก็พอสมควรนะ ถามว่าพอสมควรนะครับผมอ่ะ หลังจากเรา ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งซอฟต์แวร์ตัว license นะครับของ Photoshop 2023 มาเนี่ย เปิดมาหน้าต่างมันจะเป็นแบบนี้ หน้าต่างบางครั้งมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกจะเป็นการอัปเดตอัตโนมัติด้วย นะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผม ดูก่อนมีอะไรใหม่ๆ เท่าที่ผมดูเนาะ ตัวแรกเนี่ยเป็นการ selection แก้ไขการ คือเลือกที่จะแก้ไขเนี่ย ผมว่า ก็ใครที่ใช้งาน Photoshop อยู่ อาจจะมองว่ามันก็ไม่ได้ คือโอเคแหละนะ แต่ถามว่า โดดเด่นเลยไหมก็ ยังไม่เท่าไหร่เนาะ เอาประมาณนั้น แต่ที่ผมชอบคือตัวนี้มากกว่านะครับผม one click delete and fill นี่นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับผม เหมือนมันสร้าง <laughs> ตัว back filter ด้านหลังฮะ ให้เลยนะ ประมาณนั้น ถัดมาในเรื่องของการแก้การใช้งานในเรื่องของเบลอ นะครับ ผมว่าโอเคนะตัวเนี้ย นะครับ อันเนี้ยคือ ยังไม่ได้ลองใช้นะ ยังไม่ได้ลองใช้ สาบานได้ว่ายังไม่ได้ลองใช้นะครับ แค่เอามาให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆได้ดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างมาอัปเดต นะครับผม ในเรื่องของการไล่เฉดนี่นะ เห็นไหม Gradient โอเคเลยนะ ผมว่าโอเคเลยตัวนี้ชอบนะ ชอบชอบ คือเราจะเห็นว่า สไตล์ของ Image รูปภาพโทนและสไตล์แบบนี้นะครับ มันค่อนข้างมีเอกลักษณ์มีความสวยงามในตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมประมาณนั้นนะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการปรับแต่ง แบบ เก่าใหม่ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็นะ แชร์ก็ ยังไม่ได้ลองใช้ก็เลยขออนุญาตยังไม่ คอมเมนต์ให้เลยกัน ในส่วนของรูปแบบการแชร์ในลักษณะนี้นะครับผม การแก้ไข นะ อันนี้การแก้ไข ก็จะประมาณนี้นะฮะ invert to edit นะครับผม ถัดมานะใครที่กด learn more ก็เข้าไปเรียนรู้นะครับ เขาก็จะมีช่องหน้าต่างให้ นะครับ ถ้าต้องการปิดก็กดออกไป จะกดให้ดูเนาะ กดให้ดูนิดนึง ก็จะออกมารูปแบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมามีอะไรบ้างในนี้นะครับ นี่นะฮะ เนาะ มีรายละเอียดอื่นๆให้นะครับ แล้วก็ค้นหาจากตรงนี้นะ ค้นหาจากตรงนี้นะ คุณต้องการจะศึกษา คือมันเป็นช่องให้ เรียนอะนะครับผมพิมพ์เข้าไปตรงนี้แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขต่างๆ ให้ผมว่าดี ผมว่าโอเคกับตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็guideline คร่าวๆสำหรับ Photoshop 2023 ในราคา 600 นิดๆต่อเดือนนะครับ 600 นิดๆต่อเดือน นะ ก็รูปแบบหน้าต่างการใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือน Photoshop ทั่วๆไป เหมือน Photoshop ทั่วๆไปนะฮะ แต่อย่างที่บอกเนาะว่า ถ้ามีไกด์ ถ้ามีไกด์ในเวอร์ชัน2023 มีเป็นรูปแบบเนี่ย นะครับ ลองปรับแต่งเล่นดูนะ แล้วก็ลองเอามาแชร์กันดูในเวอร์ชัน2023 ว่ารูปแบบการใช้งานจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะพาน้องๆนะครับ ใครที่ชอบในเรื่องของการตกแต่งภาพ มาฝึกทำความเข้าใจกันไป จะเรียกว่าเป็นยาวๆไหมก็คงประมาณนั้นได้นะ เนื่องจากซื้อทดลองซื้อ license เขา นะ ทดลองซื้อ license เขาก็น่าจะ ค่อยๆไปก็วิดีโอตอนแรกก็ให้ดูเป็น guideline เนาะคร่าวๆนะครับ หน้าต่างการใช้งานก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ edit image layer นะครับ ใช้ select filter 3D view plugin Windows Help ผมมองว่าซอฟต์แวร์การใช้งานในส่วนของการออกแบบการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็น AutoCAD ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ มันก็จะมีศัพท์พวกนี้แหละครับ อยู่ในนี้อยู่ นะอย่างไฟล์เนี่ย Open Save As นะ Save ธรรมดา Export นะประมาณนี้เนาะก็จะมี Import นี่นะครับ มีรายละเอียดพวกนี้อยู่ Edit นี่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เยอะเอาภาพมาหมุนนะ Image พวกอะไรต่างๆนะครับ Select Filter พวกอะไร ก็เดี๋ยว หัวข้อถัดไปจะมาเจาะลึกให้ในแต่ละส่วนแล้วกันนะครับ ใครที่ตามกันอยู่นะ ใครที่ตามกันอยู่ ก็อย่าพลาดในส่วนของ Photoshop 2023 นะครับผม แนะนำแบบนี้ดีกว่านะ ใครที่อยากจะทดลองใช้ แบบ ไม่คิดอะไรมาก ก็ซื้อเลยกันนะฮะซื้อเลยกันมันคง ถ้าเราเอามาทำงานก็คงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าน้องๆที่เป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ก็ต้องวิเคราะห์กันเองแล้วกันนะครับ ว่าจะประมาณไหน <laughs> นะครับ จะประมาณไหนเนาะโอเค ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตอนถัดไปแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับน้ำจิ้มแรกนะครับ ที่พาน้องๆเข้ามาดูในส่วนของ Photoshop 2023 เดี๋ยวเจอกันนะครับ